น้ำตกแล้วนะตอนเนี้ย ธรรมชาติล้วนๆนะครับผม
เอาภาค
ธรรมชาติล้วนๆนะครับ
อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
เขาอีโต้
เขาใหญ่
เขาอีโต้
เขาใหญ่ สรุปเขาใหญ่ใช่ไหม
นี่ครับเราจะไปที่เนินพิศวงครับ ปลายบอกแล้ว
เมืองบูรณะ
เห็นเนินพิศวงยัง Amazing Mall
พ่อมีหมี
เนี่ยสนุกไหมคะ
ถามได้
ถ้าเกิดไม่มีหมีแสดงว่าเป็นลิงแน่นอน
สนุกไหมคะ
ว่าที่นี่น่าจะมีลิงเนี่ย
เรื่องหนาวด้วย มันจะถึงก้อนเมฆ
เดี๋ยวถ่ายแล้วเวลาเราเอาไปลงคลิปเรียวอาจารย์ตัดเพลงใส่ด้วย
ตอนนี้
ตัดเพลงใส่มันเสียงมันจะออก
แม่อยู่กับผัด แม่หนูถือหน่อย
งั้นนี่เอาไอติมแขนพ่อก็ได้
เดินใจลอยลงไปบนนภา
เอ๊ะ
ซื้อค่ะโอเค ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย เฮ้ยมันเป็นป่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราอยู่ในป่าลึกลับ ใช่ไหมคะเนี่ย เราต้องจะเดินไปบนป่าลึกลับ ริวระวังตกนะริว รอก่อนรอผู้ใหญ่ก่อน ริวหยุดก่อนริวตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
เนี่ยคลิปนี้
มีแต่ป่า เมียว มีแต่ป่า เรามาเดินป่ากันนะครับ
แม่มันมีช้างหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ไงชอบบ้างเนี่ย ไหนชอบป่ะผจญภัยชอบป่ะ
ผัวพามาเดินเขา
อ๋อเห็นแล้ว งู พ่อแล้วนี่มีงูป่ะเนี่ย
แค่นี้มีแค่นี้แหละ
ไม่ได้เขากั้นไว้ไม่เห็นเหรอ
ตรงนั้นไปได้ทางลง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเพิ่งไปแม่ชมวิวก่อนแม่ถ่ายรูปก่อน ไอ้ผาหินซ้อนสวยกว่านะ
แม่หนูกำลังไปมาบ๊ายบา ว้าว โอ้เราไม่ได้นั่งนะ อันนี้ไม่ทำอะไรนะเดี๋ยวจริง
อะไรตัวจริงจริงจริง
ไอติมหนาวไหม
I know what ดี
เนี่ยหนาวไหม หนาวไหมลูก ปางหนาวไหม
แม่พาหนูต้มลูกไปค่ะลูกลูก
เอาไหว้ดิไหว้ดิ
ไม่เป็นไร น้ำที่หนูเกิดมาแล้วแต่ว่าจม แม่ขอผ้าหนูเอาไปเช็ดค่ะ ที่หาบอกที่หนูดำตาม ก็คือนั้นหนูพูดแย่นะ